สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์การแพทย์แผนไทยสมุนไพรกับหมอพิเชษทาง YouTube Channel หมอพิเชษก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเป็นประจำนะครับ คลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ยังเป็นการพูดคุยถึงเรื่องของกระบวนการในการดูแลผู้ป่วยนะการทำ สมุฏฐานวินิจฉัย การทำโรควินิจฉัย จากการที่เราได้ข้อมูลจากการซักประวัติและการตรวจร่างกาย คลิปนี้ก็มาฟังกันต่อนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้ว เราก็เอาข้อมูลทั้งหมดที่มีแล้วครับนะข้อมูลจากการซักประวัติ ข้อมูลจากการตรวจร่างกาย เอามาดูสิครับว่าข้อมูลส่วนไหนช่วยในการวินิจฉัยโรคว่าถ้ามีแล้วไอ้นี้มันใช่โรคนี้แน่ๆเขาเรียกว่า positive finding นี้นะถ้าไม่มีเมื่อไหร่นะไม่ใช่หรอก อันนี้เขาเรียก negative finding แล้วเราก็เอามาดูสิครับว่าสิ่งที่คนไข้มาหาเราเนี่ยอะไรเป็นเรื่องเด่นเรื่องสำคัญ เพื่อจะเอาเรื่องเด่นเรื่องสำคัญนั้นเป็นจุดตั้งต้น ในการสืบเสาะหาโรคในการที่จะวินิจฉัยโรค ข้อมูลพวกนี้ครับเอามาช่วยในการวินิจฉัยโรคเอาอาการเด่นๆมา แล้วมันนึกถึงซิว่าอาการแบบเนี้ยมันนึกถึงโรคอะไรได้บ้างนะ มันเข้ากับโรคอะไรได้บ้างนะ แล้วนึกมาครับอย่างน้อยเนี่ยต้องนึกให้ได้สักห้าโรคอะครับ อันนี้เขาเรียกว่ากระบวนการที่จะนำไปสู่การวินิจฉัยแยกโรค แพทย์แผนปัจจุบันเขาเรียก differential diagnosis ตารางวินิจฉัยแยกโรคเนี่ยก็เขียนขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถที่จะ มีเวลาพินิจพิเคราะห์เอาข้อมูลมาดูนะเกณฑ์ในการพิจารณาปกติหลักๆก็คืออาการอาการแสดงนะ แล้วก็อาจจะเป็นการสืบค้นเพิ่มเติมหรือการตรวจอาการ ถ้าแผนไทยก็เพิ่มสมุฏฐาน เพิ่มปัจจัย เช่นมูลเหตุเกิดโรคพฤติกรรมเกิดโรคเข้ามา แล้วก็เอาข้อมูลของคนไข้เราเนี่ยที่เราตรวจเนี่ยมาใส่ในช่องเหล่านี้นะช่องเหล่านี้เสร็จแล้ว เราก็ดูซิว่าโรคที่เรานึกถึงโรคที่หนึ่งคือโรคอะไร ข้อมูลของโรคนั้นทฤษฎีว่าไง โรคที่สองทฤษฎีว่าไง โรคที่สามทฤษฎีว่าไง โรคที่สี่ทฤษฎีว่าไง โรคที่ห้าทฤษฎีว่าไง เสร็จแล้วโรคที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า โรคไหนคล้ายหรือเหมือนหรือเข้าได้กับผู้ป่วยของเรามากที่สุด เราจะนึกถึงโรคนั้น วินิจฉัยโรคนั้นเป็นการวินิจฉัยเบื้องต้น หรืออาจจะเป็นการวินิจฉัยสุดท้ายเลยก็ได้ถ้าเราไม่จำเป็นต้องทำการตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการนะนี่คือตารางการวินิจฉัยแยกโรคนั่นเอง ในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ย นะอย่างในคัมภีร์ตักกศิลา คัมภีร์ตักกศิลาเนี่ยมันก็จะมี คัมภีร์ที่ว่าด้วยโรคไข้พิษไข้กาฬต่างๆ ซึ่งง่ายๆมันคือโรคติดเชื้อในทางการแพทย์แผนปัจจุบัน infectious disease นะครับนะซึ่งไอ้ไข้พิษไข้กาฬต่างๆเนี่ยถ้าเราไปดูจริงๆเนี่ยเขาจำแนกกลุ่มโรคไว้ สิบเอ็ด กลุ่มโรค สิบเอ็ด กลุ่มโรคนี่จะมีลักษณะเป็นกลุ่มที่ ที่จัดกลุ่มได้ตามอาการอาการแสดงคนไข้ แล้วก็ค่อยไปแยกเป็นชื่อโรคย่อยๆในแต่ละกลุ่มอีกทีหนึ่งตามลักษณะเด่น เช่นไข้พิษไข้กาฬเนี่ย มี ยี่สิบเอ็ด จำพวก ไข้รากสาดไข้กาฬมีถึง เก้า จำพวก จำพวกคือชนิดโรคอ่ะเก้าโรคเอาว่าง่ายๆนะครับไข้ประดงหรือไข้กาฬแทรกไข้พิษมี แปด โรค ไข้กาฬ นะไข้กาฬที่ไม่ใช่รากสาดไม่ใช่ประดง แล้วก็ไม่ใช่ไข้กระโดงเนี่ยนะมีสิบอีกสิบชนิดโรค แล้วก็ฝีกาฬบังเกิดในไข้พิษอีกสิบโรค ฝีกาฬหกโรคไข้กระโดงไข้กาฬสี่โรคไข้คดไข้แหงนสองโรคไข้หวัดสองโรคไข้หวัดน้อยไข้หวัดใหญ่นะไข้กำเดาสองโรคไข้สามฤดูสามโรคหรือสามจำพวกเห็นไหมเสร็จแล้วเนี่ยการแยกกลุ่มตรงนี้มันเราก็สามารถแยกได้กระบวนการวินิจฉัยแยกโรคเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยโรคกลุ่มนี้เข้าข่ายกลุ่มไหน แล้วพอกลุ่มไหน ในกลุ่มนั้นแยกออกไปอีกว่าลักษณะเด่นมันเข้าได้กับโรคไหนนะพวกนี้ก็สามารถที่จะนำไปสู่กระบวนการวินิจฉัยแยกโรคและสุดท้ายก็วินิจฉัยโรคได้นะครับอย่างกลุ่มโรคไข้พิษไข้กาฬยี่สิบเอ็ดโรค ไข้พิษไข้กาฬยี่สิบเอ็ดโรคต่างกันที่ลักษณะผื่นเป็นหลักเลย นะอาการหลักๆคล้ายๆกันเลยแต่แยกโรคกันได้ด้วย ลักษณะผื่นนะไข้อีดำไข้อีแดงนะหรือ scarlet fever นะไข้อีดำอีแดงเนี่ยติดเชื้อแบคทีเรียในสมัยปัจจุบันนะสมัยก่อนเรียกไข้อีดำอีแดงเขาแยกอีดำกับอีแดงคนละโรคสมัยใหม่ ก็เรียกโรคเดียวกัน เพราะผื่นบางคนอาจจะสีเข้มก็เรียกอีดำผื่นสีออกแดงก็เรียกอีแดงนะครับ กับไข้ปานดำก็ขึ้นเป็นปื้นแต่ปื้นนั้นนะสีดำหรือดำทั้งตัวหรือสีแดงเห็นไหมพวกนี้ก็มีลักษณะที่มันทำให้เราแยกโรคออกจากกันได้ ไม่ว่าจะไข้ดานหินมหาเมฆมหานินระบุชาติสายฟ้าฟาดเปลวไฟฟ้าข้าวไหม้น้อย ข้าวไหม้ใหญ่กระดานหินละเป็นลักษณะความแตกต่างกันของอาการอาการแสดงที่จำเพาะ ที่จะบอกว่าใช่โรคนี้ นะใช่โรคนี้แน่แม้มันจะเป็นกลุ่มโรคไข้พิษไข้กาฬเหมือนกัน ช่วงเวลาไข้ขึ้นลักษณะผื่น นะลักษณะไข้อาการประกอบก็จะช่วยให้เราสามารถแยกโรคออกมาแล้วก็วินิจฉัยสุดท้ายของโรคได้นะหรือไข้รากสาด ไข้รากสาดแพทย์แผนปัจจุบันมีรากสาดใหญ่ คือไข้ไทฟัสติดเชื้อแบคทีเรียริกเกตเซีย นะชื่อว่าโอเรนเชีย ซูซูกามุชิเขาเรียกว่าไข้ไทฟัสหรือ scrub typhus แต่ไข้ไทฟัสเนี่ยมันมีหลายกลุ่มเชื้อโรคย่อยอาจจะมี murine typhus scrub typhus นะก็แล้วแต่นะแต่เขาก็เรียกไข้ไทฟัสนะไข้รากสาดใหญ่ กับไข้ไทฟอยด์ติดเชื้อไทฟอยด์เป็นไข้รากสาดน้อยแต่ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันนั้นนะเขาแยกตามเชื้อที่ติด หรือกลุ่มของไข้หวัด สองจำพวก ซึ่งอยู่ในคัมภีร์ตักกศิลาเช่นกัน ไข้หวัดสองจำพวกในแผนไทยเรามีไข้หวัดน้อย กับไข้หวัดใหญ่ นะไข้หวัดน้อยกับไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดน้อย คืออาการน้อยน้ำมูกน้อย ปวดเนื้อปวดตัวน้อย ไข้ต่ำมีอาการน้อยๆ ก็เรียกไข้หวัดน้อยแต่ถ้ามีอาการเยอะๆจะไข้เยอะจะน้ำมูกเยอะจะปวดเนื้อปวดตัวเยอะก็เรียกว่าไข้หวัดใหญ่ นะอันนี้ก็ตัดแต่พอมาเป็นแผนปัจจุบันนะแผนปัจจุบันไข้หวัด คือ โรคที่เกิดจากการติดเชื้อไข้หวัดซึ่งมีเป็นพันชนิดเลยแต่ติดแล้วอาการมันจะน้อยคือน้ำมูกมาก ขั้นเนื้อขั้นตัว ไข้ต่ำๆมันจะเป็นคล้ายๆกันหมดไอ้พันชนิดเนี่ยออกมาเหมือนกันแต่ถ้าไข้หวัดใหญ่ของเขาคือติดเชื้อไข้หวัดใหญ่จะเป็นชนิด A ชนิด B เนี่ยติดเชื้อไข้หวัดใหญ่แล้วมันจะมีลักษณะคล้ายๆกันเลยถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่คือ น้ำมูกน้อย ไข้เยอะ แล้วก็ปวดกล้ามเนื้อปวดเนื้อปวดตัวเยอะเห็นไหมนั่นวิธีการคิดมันอาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไม่ไม่เหมือนกันแต่มันคล้ายๆกันเท่านั้นเองเพราะว่าวิธีคิดของการแพทย์แผนไทยใช้อาการอาการแสดงเป็นตัวตั้งแต่วิธีคิดทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยใช้เชื้อโรคเป็นตัวตั้งนะครับมันก็จะแตกต่างกันไปอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยนะฮะว่าถ้าเราต้องทำการวินิจฉัยโรคเราต้องวินิจฉัยแยกออกมาก่อนว่าให้คนไข้ที่เป็นเนี่ย นะถ้านึกถึงห้าโรคเนี่ย มันน่าจะเป็นโรคอะไรได้บ้าง เช่นคนไข้มาด้วยไข้สูง ปวดศีรษะ ไข้สูงปวดศีรษะเนี่ย นะครับอาจจะต้องนึกถึงเลยว่าถ้าไข้สูงเนี่ยโรคอะไรนะที่มาด้วยไข้สูงบ้างนะเช่นไข้กำเดาใหญ่ ไข้กำเดาใหญ่ก็คือไข้เลือดออกนะฮะ ไข้กำเดาน้อยก็คือไข้เดงกีนะไข้หวัดใหญ่อ่าก็คือไข้หวัดใหญ่นะฮะ ไข้แหงนไข้แหงนก็คือไข้กาฬหลังแอ่นนะไข้คดไข้แหงนเนี่ยนะครับ ไข้ปานแดงนะก็เป็นการติดเชื้อและทำให้เกิดปื้นเกิดผื่นคล้ายๆปื้นลมพิษที่ตัวนะครับ ไข้รากสาดปานแดงอ่าคล้ายๆกันเนี่ยนะเราอาจจะนึกถึงห้าโรคนี้แล้วค่อยไปหารายละเอียดอาการอาการแสดงที่มีลักษณะจำเพาะของคนไข้เหมือนกับคนไหนมากที่สุดเราก็วินิจฉัยโรคนั้นนะเลือกโรคที่เหมือนที่สุดเป็นตัววินิจฉัยอันนี้ก็คือสิ่งที่ได้มาจากการวินิจฉัยแยกโรคนะครับจากการซักประวัติการตรวจร่างกายผู้ป่วย อย่างยกตัวอย่างเนี่ยคนไข้โควิด สิบเก้า เนี่ย ก็มีอาการที่เป็นปื้นแดงทั้งตัวได้เหมือนกัน มันเข้าข่ายไข้ปานแดงได้เลยเพราะฉะนั้นไข้ปานแดงของแผนไทยใช้อาการลักษณะของไข้ของผื่นเป็นตัวตั้ง แต่โควิด สิบเก้า แม้จะมีอาการปานแดงลักษณะคล้ายกันเนี่ยแต่ใช้เชื้อโควิด สิบเก้า เป็นตัวตั้งนะครับไข้คดไข้แหงนในทางการแพทย์แผนไทยมันก็เทียบได้กับไข้กาฬหลังแอ่นซึ่งเกิดจากการติดเชื้อไนซีเรียเมนิงไจติดิสทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียตัวนี้แล้วก็ทำให้เกิด อาการที่แบบ เกร็งคอนะก้มยากแหงนยากเจ็บอะไรพวกนี้นะครับ หรือกรณีที่คนไข้โควิด สิบเก้า ระยะที่หนักๆนะทำให้ปอดถูกทำลายเยอะ แล้วก็ทำให้ผิวหนังออกดำคล้ำนะดำคล้ำเป็นระยะที่เรียกว่าการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนไม่ดีละ คนไข้อาการหนัก อย่างเงี้ยนะเขาก็ยังเรียกโรคโควิด สิบเก้า แต่ในทางการแพทย์แผนไทยก็จะเรียกไข้ปานดำ ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าในทางการแพทย์แผนไทยไข้ปานดำหนักกว่า ไข้ปานแดง นะหลัก อาการหนักอาการรุนแรงกว่าไข้ปานแดง อย่างไข้ออกหัดนะลักษณะเป็นผื่นคล้ายเม็ดทราย ไข้ออกเหือดผื่นคล้ายๆกัน แต่ มันจะสีมันจะออกชมพูจะแดงกว่า สีไม่เข้มไม่คล้ำมากกว่าใช่ไหมก็แยกออกเป็นไข้ออกหัดหรือมีโซ่ไข้ออกเหือดหรือรูเบลล่าก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน อันนี้ก็อยู่ในคัมภีร์ตักกศิลาทางการแพทย์แผนไทย ไข้งูตวัดหรือไข้งูสวัดหรือที่เรียกว่า herpes zoster ลักษณะผื่นก็เป็นตุ่มใสและกระจายตามแนวเส้นประสาท ไขสันหลังที่อยู่ในแถวไหน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นข้างเดียวมันไม่ค่อยไม่ข้ามข้างครับเพราะเส้นประสาทมันออกซ้ายข้างขวาข้างคนละเส้นกัน หรือไข้ไฟลามทุ่ง แพทย์แผนปัจจุบันเขาเรียก erysipelas ไข้ไฟลามทุ่ง erysipelas เนี่ยนะครับพวกนี้ก็ติดเชื้อแบคทีเรียนะแต่ว่าเวลาเรากดไปตรงจุดที่มันแดงๆนะพอกดปุ๊บมันจะจาง และสักพักมันจะกลับมาแดงใหม่ พวกนี้มันจะติดเชื้อที่ผิวเขาเรียกไข้ไฟลามทุ่ง หรือ โรคเริมเนี่ยโรคเริมในทางการแพทย์แผนปัจจุบันมีเริมชนิดที่หนึ่งเกิดที่ริมฝีปาก เชื้อเริมชนิดที่สองมักจะเกิดที่ อวัยวะสืบพันธุ์ นะครับบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ แต่ถ้าเป็นแผนไทย เขาจะเรียกเริมตามลักษณะ ของตุ่ม ถ้าตุ่มค่อนข้างเป็นน้ำใสเขาเรียกเริมน้ำค้าง แต่ถ้าตุ่มค่อนข้างเป็นข้นๆเขาจะเรียกเริมน้ำข้าวนะครับอันนี้ก็จะแตกต่างกันไปนะหรือไข้กำเดาใหญ่ที่เรียกว่าไข้เลือดออกหรือ dengue hemorrhagic fever มันไม่ใช่ผื่นนะแต่มันเป็นจุดเลือดออกแต่เขาก็เรียกว่าเป็นผื่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผื่นที่ราบๆแบบนี้มันจะลูบแล้วไม่ได้เขาเรียกผื่นราบแบบนี้ว่าไม่มีเม็ดยอด แต่ถ้าผื่นโรคหัดโรคเหือด โรคงูสวัดเลยคำแล้วมันจะนูนๆออกมาเขาเรียกว่าผื่นมีเม็ดยอดนะฮะอันนี้ก็จะแตกต่างกันคำว่าคำว่าผื่น จริงๆก็คือความหมายว่ารอยโรคที่ผิดปกติที่ผิวหนังนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่อยากให้พวกเราได้ มีความเข้าใจตรงนี้จะเห็นนะครับว่าเมื่อกี้พูดเรื่อง ไข้หวัดสองจำพวกให้ฟังไปแล้วว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงในวิธีคิดที่แตกต่างกันของการแพทย์แผนปัจจุบันและการแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนไทยเนี่ยนะก็มีความเป็นศาสตร์นะมีหลักการมีการศึกษาบ่มเพาะความรู้สะสมความรู้มายาวนานนะซึ่งผมก็ได้พยายามเอามาเปรียบเทียบหรือเทียบเคียงให้เห็นกับแนวทางการดำเนินการดูแลผู้ป่วยทางด้านการแพทย์แผนปัจจุบัน โดยเฉพาะการใช้หลักของซักประวัติการตรวจร่างกายผู้ป่วยแล้วก็เอาประวัติและการตรวจร่างกายของผู้ป่วยนั้นนะเอามา วิเคราะห์ไปสู่การ หาความผิดปกติของธาตุและตรีธาตุผมก็ได้เล่ามาหลายตอนนะครับก็ยังไม่จบนะก็อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังต่อยังมีประเด็นที่อยากจะเอามาเล่าให้เกิดความเข้าใจลึกซึ้งเข้าใจมากขึ้นก็คงจะต้องมาติดต่อกันในคลิปต่อไปอีกนะครับ ก็หวังว่าคงจะเกิดประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ